ไปได้ผักมันลง จ้ะ อะไรนะที่ผักจ้ะว่าไอ้นี่มาใช้เท้ามันราคา ที่ตุ้นน่ะนะเปิดก่อนจะเอาไปเอามาใส่ไปเลย ใช่ รีบไปผัดก่อนเลย เยี่ยมเรื่องเดี๋ยวก็จะเอาหมูลงไปด้วยก่อน แซ่บอ๋อก็จะเอาผักลงไป ซื้อเขากินมันไม่ถูกใจ ทำกินเอง ใส่ไปเลยใส่ไปนิดนึง ผัดให้มันเข้า ตักใส่หม้อนะใส่แล้วเดี๋ยว โอเค รวมกันจ้ะ ทีละนิดก่อน เริ่มฝา
Look at this. Oh, <gasps> perfect. <laughs>